คุณผู้ชมครับผู้การตำรวจที่เพชรบุรีเขาก็ลาพักราชการแล้วก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านที่ภูเก็ต
ค่ะ อืม
นะแหม่ไปจุดใต้ตำตอคือบ้านของท่านอยู่ใกล้กับสถานบันเทิง
ค่ะ อา
ท่านก็เอ๊เดี๋ยวตอนเช้าจะกลับไปทำงานที่เพชรบุรีและ ผับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเปิดเพลงดังมาก
อืม
อดใจเออตีสองคงจะดับมั้งเพลงอ่ะเอาตีสามก็แล้วก็ยังไม่ปิด
ค่ะ
ตีสี่ครึ่งเพลงยังดังตุบตุบตุบอยู่เลยอะฮะ
เออ
สุดท้ายท่านน่ะต้องถ่ายคลิปนี้ลงโซเชียลแล้วโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเอง
ตำรวจเนี่ยนะ
อ่าเขาบอกว่าถ้าเกิดท้องที่ไม่ทำอะไรเดี๋ยวจะขอกำลังจากเพชรบุรีมาจับเองซะมั้งอ่าไปดูคลิปเลยครับ
อืม
ตีสี่ครึ่ง
นี่
อืม
ไม่ใช่แค่ชาวบ้านนะคนที่มาเจอเองเป็นนายตำรวจระดับสูงนะถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีนะฮะท่านมาเจอกับตัวเองเพราะว่าท่านเนี่ยมาที่บ้านที่ภูเก็ตนะท่านคือพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรนะฮะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีท่านนี้มีการโพสต์คลิปสถานบันเทิงในจังหวัดภูเก็ตโอ้โหเปิดเสียงเพลงดังยันหว่างเลยอะ
ค่ะ เออ
ตีสี่ครึ่งอะ
ค่ะ
นะถ่ายคลิปเองโพสต์เองนักเลงพอครับก็เป็นตำรวจนายผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะข้อความบอกว่าให้ภาพเล่าเรื่องลาพักผ่อนกลับบ้านภูเก็ตพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้ากลับเพชรบุรีไปทำงานนอนฟังเพลงตั้งแต่ตีสองโอ้โหเบสแน่นจริงๆนะฮะกะว่าเออตีสามคงหยุดเอาหน้ายุคนี้เห็นใจคนทำมาหากินท่านโพสต์ไว้นะเศรษฐกิจก็ฝืดเคืองอะไรพอผ่อนผันได้ก็เข้าใจกันคนทำมาหากินแต่ถึงตีสี่ครึ่งไม่ไหวแล้วนอนไม่ได้ นะฮะก็เลยขี่รถจักรยานออกไปถ่ายคลิปพร้อมโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งครับ ท่านผู้การบอกว่าสงสัยคราวหน้ากลับบ้านต้องเอากำลังมาด้วยจากเพชรบุรีดีกว่า นะทำขออนุมัติมาราชการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับแถวๆนี้แล้วเผื่อจะเอาบังเอิญเนี่ยเอาชุดฉกเพชรบุรีเนี่ยเอามาผ่านแถวสถานบันเทิงที่เปิดยันตีสี่ตีห้าเนี่ยแล้วเปิดเพลงเปิดเพลงเสียงดังรบกวนชาวบ้านเนี่ยนะอันนี้ความผิดซึ่งหน้ามันจับได้ไงคุณผู้ชมนะจะได้จับเลยนะจับเจ้าของยันคนที่สนับสนุนให้มีการเปิดเนี่ยนะครับส่วนใครที่รับเคลียร์นะก็ช่วยรบกวนดูนิดนึงว่ารับแล้วเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนหรือเปล่ากินเงินเดือนจากภาษีราษฎรควรต้องเกรงใจประชาชนโอ้โห คือท่านเนี่ยโพสต์ได้ใจมากเลยนะนะเพราะว่าถือว่าเป็นตำรวจระดับผู้ใหญ่แล้วโพสต์แบบนี้ถือว่าได้ใจคนที่เขาอ่านนะ
ใช่ค่ะ จริง คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะไง บางคนบอกว่า โอ๊ย คนแถวนั้นนะ ก็คงจะสุดจะทนแล้วเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้จะแจ้งใครอะ บางคนก็บอกว่า โอ้โฮ เปิด เปิดตีสี่ถึงตีห้า คือทำไมท้องที่ถึงยอมให้เปิดได้ล่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเชียร์นะคะ เชียร์บอกว่าอยากให้ผู้การจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย คือจัดให้หน่อยซิ จัดการให้เด็ดขาดเลยได้ไหม
อืม
แหม ทีนี้คุณก็อยากรู้เหมือนกันว่าผู้การภูเก็ตอะว่ายังไงอะคะ
<laughs> เจ้าของพื้นที่ใช่ไหม
เออ
นะฮะล่าสุดพลตำรวจตรี พรศักดิ์นวลหนูนะฮะเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตท่านก็บอกว่าโอ้โห ผมก็ทราบนะที่ผ่านมานะผมก็สั่งการให้กวดขันสถานบันเทิงที่มันเปิดเกินเวลาเสียงดังอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะซึ่งก็มีการจับกุมสถานบันเทิงที่ชื่อว่า เอช ทู โอ ไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
อ้าว ก็เพิ่งจับไปเมื่อวันพฤหัสที่แล้วเหรอคะ
เออ นะก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงกับเรื่องที่เกิดขึ้นให้รู้ผลในสามวันว่าทำไมยังกลับมาเปิดเพลงดังแบบนี้อีก
อืม
นะเดี๋ยวก็รายงานขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวจะพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับอ่ะอันนี้ก็ฝากด้วยนะฮะที่สำคัญคือกลัวเรื่องของโควิดแหละ
ค่ะ ใช่
ถ้ามันกลับมาอีกล็อกดาวน์อีกก็เจ๊งกันอีก
อืม
นะครับ